เพราะปากชาวบ้าน สถานที่แห่งหนึ่งเป็นบ้านของหญิงสาวชื่อว่าเพลิน เธอนั้นเป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างหน้าตาดี ทำงานไม่มีหน้าไม่มีตาในสังคม เพลินนั้นเป็นหญิงสาวที่รับจ้างนวดคลายเส้นไปวันๆ และทำอาชีพที่สุจริต แต่มักจะมีผู้คนว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงหากินบ้าง ผู้หญิงไม่ดีบ้าง ถึงอย่างไรเพลินก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก แต่พอนานวันเข้าเริ่มหนักขึ้น เธอถูกตราหน้ามากมาย จนไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้ หญิงสาวจึงต้องออกมาจากบ้าน เพราะไม่อยากให้พ่อแม่ต้องถูกด่าว่าไปด้วย ชีวิตของเพลินไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบ หรือสวยหรู ตัวเพลินนั้นต้องดั้นด้นกัดฟันสู้ชีวิตมาโดยตลอด จนกระทั่งมาเจอกับชายคนหนึ่ง ชายผู้นี้มีนามว่านายเพิ่ม นายเพิ่มเป็นชายหนุ่มหน้าตาดี ดูภูมิฐาน เป็นลูกของคนมีอันจะกินพอสมควร บ้านของเขาทำอาชีพค้าขายทั่วไป โดยเป็นร้านของพ่อแม่ ตัวนายเพิ่มเองนั้นก็เป็นลูกชายคนเดียวของบ้าน และวันนี้เขาก็ได้มาเจอกับเพลิน หญิงสาวที่กำลังเดินโซซัดโซเซด้วยความหิวโหย ไปล้มฟุบอยู่ต่อหน้าชายคนดังกล่าว นั่นคือนายเพิ่ม ขณะที่ชายหนุ่มกำลังเดินอยู่ข้างทาง เพื่อที่จะกลับจากซื้อของให้ผู้เป็นแม่ของตน เธอเป็นอะไรมากหรือเปล่า นี่เธอได้ยินฉันไหม หญิงสาวเป็นลมล้มพับหลับไป เธอไม่ได้สติอยู่ชั่วครู่ นายเพิ่มจึงพาเธอนั้นมานั่งพักที่ศาลา แล้วก็หาน้ำท่าเย็นๆให้เธอได้ดื่มกิน หลังจากนั้นหญิงสาวก็ฟื้นขึ้น ขอบคุณคุณมากๆเลยนะจ๊ะที่ช่วยฉันไว้ ฉันไม่รู้จะตอบแทนคุณได้อย่างไร พอดีว่าฉันคงหิวมากนะจ๊ะ เลยเป็นลมล้มไป หิวแล้วทำไมไม่กินข้าวกินปลา มาเดินตากแดดร้อนๆอย่างนี้ทำไม มันอันตรายรู้ไหม พอดีว่าฉันเพิ่งมาจากต่างถิ่น เดินหางานทำหลายต่อหลายที่แล้วจ้ะ แต่ไม่มีใครรับฉันเลยนะจ๊ะ ก็เลยไม่มีเงินซื้อข้าวกินแล้ว ชายหนุ่มนั่งครุ่นคิด มองใบหน้าของหญิงสาวก็เวทนาสงสาร เห็นเธอเป็นหญิงเพียงลำพัง จากการพูดจาความเป็นมาของชีวิตเธอแล้ว ชายหนุ่มก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจ หญิงสาวได้เล่าถึงประวัติชีวิตของเธอให้กับเขาได้ฟัง ว่าบ้านเกิดเมืองนอนของเธอนั้น ต้องถูกผู้คนว่าเธอเป็นหญิงที่ไม่ดีต่างๆมากมาย อีกทั้งยังเป็นผู้หญิงหากิน เธอรู้สึกสงสารพ่อแม่ที่ถูกตราหน้าว่ามีลูกหากินแบบนี้ ถึงต่อให้จะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด หลังจากนั้นนายเพิ่มก็ได้พาเธอกลับมายังบ้าน เมื่อพ่อแม่ของเขาได้เห็นหน้าหญิงสาว ก็คิดว่าน่าจะเป็นแฟนสาวของลูกชายตน นั่นเองพาใครมาหาเจ้าเพิ่ม เธอเป็นลมอยู่ข้างทางตอนที่ฉันกำลังซื้อของกลับมาให้แม่นะจ๊ะ เธอหางานทำมาหลายวันแล้ว มาจากต่างถิ่นแต่ไม่มีใครรับเข้าทำงานเลยจ้ะแม่ ฉันก็เลยพาเธอมาฝากงานแม่นะจ๊ะ คนไม่มีหัวนอนปลายเท้า จู่ๆเองจะรับเข้ามาทำงานสุ่มสี่สุ่มห้า มันจะเป็นไปได้หรือ ไว้วางใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ คิดซะว่าช่วยผู้หญิงคนหนึ่งนะจ๊ะแม่ อีกอย่างดูหน่วยก้านเธอแล้วน่าจะช่วยงานแม่ได้ดีเลยทีเดียว ก็ให้โอกาสแม่หนูสักครั้งเถอะแม่เอ้ย เด็กตัวแค่นี้เวทนามัน หากมันทำไม่ดีทำผิดพลาด เราก็ค่อยให้ออกไปจากที่นี่ก็แค่นั้นเอง การให้โอกาสคนมันไม่ได้ยากเย็นหรอกนะ หากคนบนโลกนี้ไม่กล้าที่จะให้โอกาสคนมากมาย คนคนนั้นเขาก็คงจะต้องตกงานไม่มีงานทำ เพราะไม่มีคนจ้าง คนที่อยากจะจ้างก็มีแต่ความกลัววิตกกังวลอย่างแม่ไงล่ะ ถ้าพ่อลูกลงความเห็นตรงกัน ฉันก็ยินดี เอานางหนูเข้ามาใกล้ๆฉันหน่อยสิ ครอบครัวของนายเพิ่มรับหญิงสาวเข้ามาทำงาน ให้เธอช่วยทำมาค้าขาย ทุกวันเวลาตีสี่เพลินก็จะลงมาเตรียมข้าวปลาอาหาร พร้อมกับทั้งจัดร้าน เธอนั้นเป็นคนขยันทำมาหากิน อีกอย่างดูท่าทางแล้ว เธอก็ยังคิดเงินได้คล่องแคล่วว่องไว ช่วยเบาแรงพ่อกับแม่ของชายหนุ่มได้เป็นอย่างดี เพลินเอ้ย ไปกินข้าวก่อนสิไป เดี๋ยวหน้าร้านฉันจะเฝ้าเอง ไปเถอะ ได้ค่ะคุณนาย ขอบคุณนะคะ งั้นเพลินขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะคุณนาย ในขณะที่หญิงสาวไปนั่งอยู่ด้านหลัง อาหารที่วางอยู่บนโต๊ะเจ้านายก็แบ่งไว้ให้เธอได้กิน เขาไม่เคยหวงเรื่องอาหารการกินของเธอเลย เจ้านายกินอะไร ลูกน้องก็กินอย่างนั้น และหญิงสาวมีแต่ความเกรงใจ เพราะที่ผ่านมาชีวิตของเธอถูกตราหน้าและถูกด่าว่าสารพัด จึงทำให้เธอต้องถ่อมตัว อ้าวเพลิน ทำไมกินข้าวกับไข่ต้มแค่นั้นล่ะ แม่ฉันก็วางกับข้าวอาหารไว้บนโต๊ะตั้งมากมายให้เธอไม่ใช่หรือไง เพลินเกรงใจนะคะคุณเพิ่ม พ่อของนายเพิ่มได้เดินมาพอดี เกรงใจอะไรกันเพลินเอ้ย ก็ทำงานให้ฉันสองคนผัวเมีย ช่วยเบาแรงได้ตั้งเยอะตั้งแยะ กินกินให้มันอิ่มท้อง จะได้มีแรงทำงาน เดี๋ยวใครเห็นเข้าจะว่าฉันสองผัวเมีย เลี้ยงเธอไม่ดี ปล่อยให้ลูกน้องอยู่อดอดอยากอยาก ค่ะ คุณผู้ชาย หญิงสาวรีบไปกินอาหารที่อยู่บนโต๊ะจนหมดเกลี้ยง โอ้โห กินหมดเกลี้ยงเลยนะ นี่เธอกินจุไม่ใช่เล่นเลยนะ อ้าวคุณเพิ่ม ก็คุณผู้ชายสั่งให้เพลินกินนี่คะ เพลินก็เลยกินให้หมดเลย เพลินกลัวว่าคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงจะไม่สบายใจเอานะคะ ท่านอุตส่าห์เมตตาให้เพลินได้กินแล้ว หญิงสาวเป็นคนใส่ซื่อจนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ผู้เป็นแม่ของชายหนุ่มนั้นได้ขาพลิก และมีอาการปวดหลังร่วมด้วย จากการที่เขานั้นก้าวขาพลาดเลยพลั้งตกบันได แต่หลังจากที่หาหมอมาสักพักหนึ่งแล้ว อาการก็ยังไม่ดีขึ้น เพลินนั้นจึงได้บอกกับแม่ของชายหนุ่มว่า ตัวของเธอเองนั้นจะช่วยนวดให้ เพื่อจะช่วยเบาสบายได้บ้าง โอ้ยสบายจริงๆเลย ฝีมือเองนี่มันดีไม่เบาเลยนะ น้ำหนักการลงมือเนี่ยกำลังดี ฉันนี่คิดถูกจริงๆที่ให้เธอมาช่วยงานที่นี่ ทำได้ทุกอย่างเลย แม่ ไหนตอนแรก ไม่อยากจะรับแม่หนูเพลินคนนี้เข้ามาทำงานยังไงล่ะ เป็นอย่างไรตอนนี้ชมนักชมหนาเลยนะ ลูกจ้างคนโปรดนี่นะ ก็เด็กมันมีฝีมือนี่พ่อ พ่อลองดูไหมล่ะ ฉันรู้สึกเบาสบายขึ้นเยอะเลยนะ มามา ลองดู หลังจากที่สองสามีภรรยาได้ผลัดกันให้หญิงสาวนวดให้ ทั้งคู่ก็รู้สึกเบาสบาย หลังจากที่เธอนวด แถมยังชื่นชมอย่างไม่ขัดปาก จนมีชาวบ้านมาพบเห็นเข้า สองผัวเมียโชคดีได้ลูกจ้างดีๆ ฉันได้ข่าวมาว่าแม่หนูเพลินคนนี้ ลูกจ้างสาวนวดเก่งใช้ได้ พอดีว่าฉันปวดหลังหน้า ถ้าฉันอยากจะจ้างให้แม่หนูเพลินมานวดให้สักหน่อยจะว่าอะไรไหมแม่ลิ่ม ฉันจะว่าอะไร ต้องนวดหลังที่เลิกงานปิดร้านของฉันก่อนแล้วกันนะ แกค่อยให้แม่เพลินไปนวดให้แก ต้องแบ่งเวลาแยกเวลาให้ถูก ไม่อย่างนั้นมันไม่เหมาะสม ทันใดนั้นผู้เป็นเจ้านายจึงได้หันมามองหน้าเพลินแล้วถามกับหญิงสาวว่า สนใจจะไปนวดให้เขาไหมล่ะเพลิน ค่าแรงของเธอ เธอก็รับไปเต็มๆ จะได้มีเงินเก็บส่งเสียให้พ่อแม่ ได้สิคะคุณนาย แต่ต้องหลังจากเพลินเลิกงาน หลังเวลาอาหารเย็นของคุณนายกับคุณผู้ชายนะคะ เพลินถึงจะไปทำงานอย่างอื่นได้ แหม ฉันละอิจฉาจริงๆ ได้ลูกจ้างดีดี ตั้งแต่นั้นมา เพลินก็เริ่มมีชาวบ้านมาจ้างให้เธอนั้นนวดจับเส้นคลายเส้น ให้แก่ผู้คนตั้งมากมาย ชาวบ้านพากันติดงอมแงม เพราะเธอนั้นนวดจับเส้นดี ทำให้ผู้คนนั้นเบาสบายไปตามๆกันเลยทีเดียว ฉันมีตึกว่างอยู่ติดกับร้านฉัน ตึกข้างๆน่ะเห็นไหม ก็ไอ้ห้องนี้ไงที่มันปิดอยู่น่ะ ฉันจะให้เธอเช่าราคาถูกๆสนใจไหมล่ะเพลิน คุณนาย เพลินไม่มีเงินมากพอขนาดนั้นหรอกนะคะ ฉันออกทุนให้ก่อนแล้วกัน แล้วหมีก็ค่อยทยอยมาคืนฉัน ตกลงไหม แม่ แม่จะทำให้เพลินเปิดร้านนวดจริงๆเหรอครับ แล้วใครจะช่วยแม่ทำงาน ร้านมันอยู่ติดกันกับแม่เพลิน ก็ให้เขามาช่วยแม่ทำงานเหมือนเดิม ทำกับข้าวกับปลา แม่เพลินก็ทำตามปกติ เพียงแต่ช่วงหลังปิดร้าน ก็ให้เธอนั้นไปเปิดร้านของตนเอง ดีไหมล่ะเพลิน ขอบพระคุณนะคะคุณนาย ไม่เป็นไร ฉันเห็นความสามารถของเธอก็เลยอยากจะสนับสนุน อีกอย่างฉันก็ได้มีคนนวดให้ฉันในยามที่ฉันปิดร้าน พักผ่อนสบายใจด้วยแหละ เฮ้ย หญิงสาวค่อยๆเดินเข้าไปหานางลิ้ม แม่ของนายเพิ่มผู้เป็นเจ้านายของเธอ เพลินกราบขอบพระคุณคุณนายที่เมตตาให้โอกาสเด็กบ้านนอกที่ไร้การศึกษาคนนี้นะคะ เพลินสัญญาว่าจะไม่ทำให้คุณนายผิดหวังและเสียใจ ที่คุณนายได้ช่วยเด็กคนนี้ไว้ และเพลินจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยค่ะคุณนาย หลังจากนั้นทุกวันหลังเลิกงาน เพลินก็ได้เปิดร้านของตนเอง นางลิ้ม ผู้เป็นเจ้านายนั้นก็ลงทุนให้เธอก่อน และหญิงสาวก็ค่อยๆเก็บหอมรอมริบทยอยคืน บวกกับค่าเช่าที่แสนถูก ที่ผ่านมาตึกแห่งนี้ไม่ว่าจะมีใครต่อใครมาขอเช่านางลิ้ม เธอนั้นก็ไม่เคยคิดจะให้ใครเช่าเลย จนกระทั่งมาวันนี้ และอยู่มาวันหนึ่ง มีเพื่อนบ้านเกิดเมืองนอนของนางเพลินเดินผ่านมาที่นี่ บังเอิญว่าเขามาซื้อของต่างเมือง เอ๊ะ คนที่นวดในร้านนั้นน่าคุ้นๆแฮะ เหมือนใครกันนะ อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว นางเพลินนี่เอง เข้าไปทักทายมันหน่อยดีกว่า ทันทีที่หญิงสาวเดินเข้าไปหาเพลินที่กำลังนวดให้กับลูกค้า เป็นไงแม่เพลิน เดี๋ยวนี้หันมาเป็นผู้หญิงหากินแถวๆนี้แล้วหรอกเหรอ ไม่กลัวว่าคนแถวนี้เขาจะรู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงหากินเหรอ ในระหว่างที่หญิงสาวพูดอยู่ตรงนั้น ลูกค้าคนที่เพลินกำลังนวดให้ก็คือนางลิ้ม ผู้เป็นเจ้านายของเธอ และเขาก็คือคนที่ให้โอกาสเพลิน ทันทีที่นางลิ้มได้ยินจึงลุกขึ้นทันที แหม สนุกปากมากไหมจ๊ะแม่หนู คนเราไม่ได้เจอกันตั้งนาน แต่กล้ามาทักท้วง ทักทายกันด้วยวาจาหยาบคายแบบนี้ ฉันว่าดูไม่เหมาะสม แล้วนี่ก็เป็นร้านของคนที่เธอพูดจาดูถูกเขานั่นแหละ มันไม่ใช่ที่ของเธอ เชิญออกไปได้แล้ว ที่นี่ไม่ต้องการต้อนรับคนปากอย่างเธอ หญิงสาวหน้าเสียจึงรีบออกไปโดยเร็ว ทันใดนั้นหญิงสาวก็ได้พูดขึ้นกับนางลิ้ม เพลินขอโทษด้วยนะคะคุณนาย ที่เพลินไม่ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คุณนายฟังตั้งแต่แรก ว่าเพลินมาหางานทำ เพลินต้องดั้นด้นมาจากบ้านเกิดเมืองนอนเพราะอะไรคะ ฉันไม่ได้สนใจหรอกนะว่าเธอจะอยู่ที่โน่น แล้วเป็นผู้หญิงยังไง จะเป็นหญิงหากิน หญิงไม่ดีทำตัวเหลวแหลก จริงหรือไม่จริงอย่างที่ชาวบ้านเขาพูด แต่ฉันสนใจแค่ว่าตอนนี้ เวลานี้เธอเป็นคนยังไง และเธอทำอะไรอยู่ ส่วนเรื่องที่มันผ่านมาแล้วมันก็แค่เมื่อวาน เธอก็ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดก็พอแล้วกัน ฉันว่าจะบอกเธออีกอย่างนะ ฉันว่าเธอควรจะไปรับพ่อแม่เธอมาอยู่ด้วยกันที่นี่นะ ที่โน่นก็ไปไปมามา ฉันคิดว่าพ่อแม่เธอน่าจะมีชีวิตที่ดีกว่า แล้วมีสุขภาพจิตที่ดีกว่าอยู่ที่นู่นจริงไหม ได้หรอคะคุณนาย เอา ก็ฉันพูดอยู่นี่ไง ทำไมจะไม่ได้ล่ะยายเด็กคนนี้ ขอบพระคุณคุณนายมากๆเลยนะคะ เพลินรักคุณนายมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องบอกรักฉัน ฉันรู้สึกจักกะจี <laughs> หลายวันผ่านไปนางลิม ให้นายเพิ่มลูกชายของตนขับรถคันโก้ ไปรับพ่อแม่ของเพลินมาอยู่ที่นี่ด้วยกัน พ่อกับแม่ดีใจที่ได้เห็นลูกสาวในรอบหลายปี ลูกสาวดูสดใสแต่งตัวดูดีขึ้น อีกทั้งยังมากับชายหนุ่ม ตอนแรกพ่อแม่ของเพลินนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นคนรักของลูกสาว แต่เมื่อได้ฟังจากปากลูกสาวแล้ว ก็ต้องรีบขอโทษลูกของเจ้านาย แม่ขอโทษด้วยนะคะคุณเพิ่ม พอดีว่าคิดว่าคุณเพิ่มเป็นแฟนของลูกสาว ขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ไม่เป็นไรครับคุณน้า เราไปกันได้แล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องไปถึงนู่นค่ำมืดมาก ทันใดนั้นพ่อแม่ของเพลินก็ได้หันไปบอกพี่สาวที่อยู่ที่บ้านติดกันว่าให้ฝากดูแลบ้านของเธอ พี่ ฉันฝากดูแลบ้านช่องด้วยนะ ฉันจะไปอยู่กับลูกที่นู่น ไว้จะกลับมาเยี่ยมเยียนใหม่นะ พี่มานอนที่บ้านได้เลยนะ หากลูกหลานพี่มา จะได้ช่วยฉันดูแลบ้านด้วย ไว้ฉันจะซื้อของมาฝากพี่บ่อยๆนะจ๊ะ ไม่เป็นไร ฉันก็เห็นไอ้เพลินมันมีชีวิตที่ดี ไม่ต้องถูกคนโน้นคนนี้ว่า แถมยังมารับเองไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองที่แสนสุขสบาย ตั้งแต่นี้ไปครอบครัวเอง คงจะเป็นบัวที่พ้นจากโคลนตม มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา นางสวยเอ้ย ฉันน่ะดีใจกับเองจริงๆนะ ตั้งแต่นั้นเพลินก็ได้อยู่กับพ่อแม่และได้เปิดร้านนวดติดกันกับร้านขายของผู้เป็นเจ้านาย พ่อแม่ของเพลินก็ได้ช่วยงานนางลิ้มและครอบครัวของเขาเป็นอย่างดี เพลิน ต่อไปนี้ไม่ต้องมาทำงานให้ฉันแล้วนะ ทำไมล่ะคะคุณผู้หญิง เพลินทำอะไรผิดหรือเปล่าคะ เธอจะได้ไปเปิดร้านตัวเองตั้งแต่เช้ายันค่ำยังไงล่ะ แม่กับพ่อเธอก็ช่วยงานฉันแทนเธอได้แล้วยังไง จะได้มีเงินตั้งเนื้อตั้งตัว ไม่ดีหรือไปทำงานของตนเองอย่างเต็มตัว ได้รับเงินเต็มๆ ครอบครัวของเพลินต่างพากันขอบคุณเจ้านายที่แสนดีอย่างนางลิ้มและสามี รวมถึงนายเพิ่มบุตรชายของเขา ครอบครัวนี้ช่างมีจิตใจที่ประเสริฐ เป็นคนดีมีน้ำใจ ตั้งแต่บัดนั้นมา พ่อแม่ของเพลินก็ได้ไปช่วยทำงานพ่อแม่ของนายเพิ่ม ทั้งสองบ้านสนิทสนมกันจนเหมือนเป็นเพื่อนคู่คิด เพลินนั้นบัดนี้เธอก็ได้สร้างเนื้อสร้างตัว มีเงินมีทองสร้างฐานะตนเองให้ดีขึ้น ซื้อบ้านอยู่ที่นี่ให้กับพ่อแม่เธอได้อยู่ รวมถึงนำเงินไปซ่อมแซมปรับปรุงบ้านที่ต่างเมือง จนทำให้ชีวิตของเธอนั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง อีกทั้งชาวบ้านที่บ้านนอกของเธอนั้น เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ นางเพลินมาได้ดิบได้ดีของมันจริงๆนะพวกแกว่าไหม ฉันละอยากให้ลูกสาวฉันไปเรียนนวดกับนางเพลินจริงๆ ไหนแกบอกว่าเพลินเป็นผู้หญิงไม่ดียังไงล่ะ ยังอยากให้ลูกสาวไปเรียนกับเพลินอยู่อีกเหรอ แต่จะว่าไปสงสัยที่ผ่านมาเราคงจะเข้าใจมันผิดนะ ไม่อย่างนั้นตอนนี้ชีวิตมันคงไม่ดีอย่างนี้หรอก มันต้องขอบคุณพวกเรามากกว่านะ ที่พวกเรามักจะพูดด่าสาปส่งสาปแช่ง จนบัดนี้มันได้ดิบได้ดีร่ำรวย จนถึงทุกวันนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเราที่ด่ามันนั่นละ พี่สาวของแม่เพลินเดินมาได้ยินเข้าพอดี ช่างกล้าเข้าข้างตนเองกันเสียจริงๆเลยนะพวกเอง เป็นยังไงล่ะหลานฉัน ที่พวกเองว่านักว่าหนาเป็นหญิงไม่ดี ดูสิลูกๆของพวกเองตอนนี้ เป็นไปตามปากพวกเองไหม ทำตัวไม่ดีทำให้พวกเองต้องปวดหัวเดือดร้อน ว่าเขาอีเหนาเป็นเองนี่แหละกรรมเนาะ จ๋าพวกฉันสำนึกได้แล้วล่ะ ฉันขอโทษแล้วกันนะ ว่าแต่ถ้าเพลินมาเยี่ยมเยือน ก็บอกพวกฉันด้วยแล้วกัน เพื่อฉันจะได้ฝากงานให้ลูกสาวฉันเข้าไปทำงานกับเพลินมันด้วย เอ้ย หนูเพลินนะ เฮ้ย พวกเองนี้จริงๆเลย ตั้งแต่บัดนั้นชีวิตของเพลินก็ได้มีหน้ามีตาในชุมชนบ้านเกิด ไม่มีใครกล้าว่าเธอในทางที่เสียหายอีกเลย แต่ถึงกระนั้นต่อให้ชีวิตของเธอจะเคยเป็นคนดีหรือไม่ดีก็ตาม ถ้าปัจจุบันเธอเป็นคนดีตั้งใจขยันทำมาหากิน และสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวให้ตนเองร่ำรวยได้ เรื่องที่ผ่านมามันก็แค่เมื่อวาน ส่วนวันนี้ขอแค่ทำตนเองให้ดีที่สุด แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ส่วนเพลินกับนายเพิ่มก็ไม่ได้เป็นคนรักหรือมีใจให้กันและกัน เพราะเพลินก็เคารพนายเพิ่ม และครอบครัวของชายหนุ่ม ดุจดังผู้มีพระคุณของหญิงสาว เธอไม่เคยคิดจะอาจเอื้อม และอยากจะได้เขามาเป็นคนรักของเธอเลย ตัวนายเพิ่มเองนั้นก็ไม่ได้มีใจให้กับเพลิน เขาเพียงแค่ต้องการอยากจะให้โอกาสหญิงสาว และอยากจะช่วยเหลือเธอ เพราะเขานั้นก็ได้มีคนรักของตนอยู่แล้วด้วย ไม่นานหลังจากนั้น นายเพิ่มเองก็ได้แต่งงานได้ภรรยาที่ดี เพราะความดีของชายหนุ่มและครอบครัว จึงทำให้เขานั้นได้ภรรยาที่แสนประเสริฐที่ดี และมีลูกที่น่ารักน่าเอ็นดู ส่วนเพลินนั้นก็ยังไม่คิดที่จะมีใคร เพราะตอนนี้หญิงสาวกำลังสนุกอยู่กับการหาเงินหาทอง และดูแลพ่อแม่ของเธอให้ดีที่สุดนั่นเอง
ถ้าทุกท่านชอบนิทานดีๆในแบบฉบับของนิทานลูกส้มเรา และถ้าอยากสนับสนุนกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานช่องนิทานลูกส้ม สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างคลิปนี้ได้นะคะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ และอย่าลืมชมคลิปดีๆต่อๆไป เรื่องนี้ก็สนุกนะคะ กดได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ